สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ผม เกาลักษ์ กาโต๊ะ น้องน้ำทิพย์จิบเหล้าขาวครับผม มื้อนี้เฮามาผจญภัยอยู่ในป่าครับผม ป่าดงดิบ นี่ครับผม ป่า โอ้ มื้อนี้เฮามาหาหยังกัน ไปเบิ่งกันครับพี่น้อง ครับผม นี่ครับผม วิถีชีวิตอีสานเด้นิครับผม นี่ครับผม ไปทุกที่นะครับผม ไปเบิ่งกันครับพี่น้อง ว่าเฮาไปหาหยังมื้อนี้ ไปดูกันครับ นี่แหละครับผม วิถีชีวิตครับผม เบิ่งครับพี่น้อง โอ้ เพิ่นมาหาหยังนะครับเนี่ย นี่ครับผม นี่ครับ โอ้ ป่ากว้างอยู่เลยพี่น้อง เฮามาหาหยังในป่ากันเนาะ ไปเบิ่งกันครับพี่น้อง นี่แหละครับ ป่า มื้อนี้เฮามาหาหยัง ไปเบิ่งกันครับเด้อ ว่าวิถีชีวิตอีสาน อีสานเด้นิเฮาสิมาผจญภัยในป่า เฮาสิได้หยังกลับบ้าน ไปเบิ่งกันครับพี่น้อง เออ ครับพี่น้อง โอ้ อยู่นี่หลายพี่น้อง โอ้ พี่น้อง เห็ดกระด้างพี่น้อง นี่ครับผม โอ้ เห็ดกระด้าง นี่เห็ดกระด้างนะพี่น้อง เห็ดกระด้าง เห็ดกระด้าง โอ้ เห็ดกระด้างหลายพี่น้อง อ่อนๆ พี่น้อง นี่ โอ้ อ่อนๆ เลยพี่น้อง นี่ครับผม โอ้ นี่ครับ พ้อแล้วครับ เห็ดกระด้างครับผม โอ้ เอาครับผม สุดยอดเลยพี่น้อง เห็ดกระด้างเฮา นี่ครับพี่น้อง โอ้ มื้อนี้เฮาผจญภัยเข้าป่าครับพี่น้อง โอ้ ป่า นี่ต้นไม้ใหญ่พี่น้อง นี่ครับ นี่ก็ดอกจากป่าพี่น้อง โอ้ นี่ครับผม นี่ครับ นี่ก็ดอกจากป่าเลยพี่น้อง ไปเบิ่งกันครับว่าเฮาได้หยัง นี่ครับ นี่ต้นไม้ใหญ่ นี่ครับผม นี่ครับ น้องน้ำทิพย์จิบเหล้าขาว เป็นยังไงครับผมๆ
สู้
ครับผม ได้อีหยังน่ะ ได้อีหยังในมือน่ะ
อันนี้เขาเอิ้นว่า
พี่น้อง
ขี้ยาง
อันนี้เพิ่นว่าเพิ่นไป
แนวออยไฟค่ะ
เพิ่นไปเก็บขี้ยางพี่น้อง โอ้ คือก้อนน้อยแท้ มันได้หลายอยู่บ่น่ะ
แนวออยไฟ
โอ้ แนวออยไฟ พี่น้อง นี่ครับ มาเบิ่งของน้องน้ำทิพย์ น้องน้ำทิพย์เขาได้หยัง มาเบิ่ง นี่ครับผม
เห็ดกระด้าง
เห็ดกระด้าง อันนี้ใส่ครีมได้บ่
เห็ดกระด้าง
เขาใส่ครีมทาได้บ่ บ่ได้ครับผม น้องน้ำทิพย์ว่าบ่ได้ นี่ครับผม เห็ดกระด้างเพิ่น
ขอนเดียวเลยนี่
ขอนเดียว โอ้ ไม่หาหมานแท้
เป็นคนที่
เคยหาบ่ เคยหาเห็ดบ่
เทื่อแรกค่ะ
เทื่อแรก
เทื่อแรก
โอ้ หมานเลย หาได้เด้อ ยกมือครับพี่น้อง
เทื่อแรกหมานเลย
เทื่อแรกก็หมานพี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่ ไอ้คนที่เจ้าหาเห็ดก็เจ้าก็บ่ได้ น้ำทิพย์มาคนเดียว โอ้ ได้ถุงหนึ่ง ยกมาพี่น้อง เออ หลายครับพี่น้อง กำลังอ่อนๆ เลยพี่น้อง
อ่อนๆ พวมแซ่บ
ได้หลายครับพี่น้องเอ้ย นี่ก็ได้ น้องน้ำทิพย์จีบเหล้าขาว นี่ครับ พามาย่างป่าพี่น้อง เคยพาย่างแต่คาเฟ่ เคยพาไปเที่ยวแต่ห้าง นี่มาเข้าป่า แล้วมันออกมาบ่ได้พี่น้อง ย่างบูป่ากวกๆๆ ไป ทั้งย่านทั้งแล่นพี่น้องเอ้ย เห็ดก็บ่ได้นำเขา บ่ว่าคาแต่แนมเบิ่งเพิ่น นี่แหละครับ ได้ส่ำนี้ก็ถือว่าเพิ่นหาหมานแล้วพี่น้อง ไปเบิ่งกันครับ ว่าเฮาสิไปจั่งใดต่อ นี่แหละครับพี่น้อง ที่เฮาอยู่ใน ที่เฮาบอกว่าเฮาไปตามหาครับพี่น้อง นี่ครับผม เป็นหลักเป็นของกระด้างพี่น้อง นะครับ นี่แหละครับผม นี่เห็ดอ่อนๆ พี่น้อง นี่แหละครับผม
พอแล้วค่ะ
แล้วก็พอแล้วพี่น้อง เห็ดกระด้าง โอ้ กระด้างหมดเลย มานี่ อยู่ขอนน่ะ เนี่ย เห็ดกระด้างครับพี่น้อง พี่น้อง มีแต่เห็ดกระด้างพี่น้อง หลายครับ นี่น้องน้ำทิพย์กำลังเก็บ มื้อนี้พามาป่าดงดิบพี่น้อง
ดงนาทาม
ดงนาทาม บ่แม่นดงดิบพี่น้อง โอ้ย เดี๋ยว ดงนาทาม นี่ครับ นี่นะครับผม วิถีชีวิตหาเช้ากินค่ำเฮา นี่แหละครับพี่น้อง เฮาอยู่ในป่าพี่น้อง เฮามาผจญภัย ผจญภัยในป่า เออ นี่ครับผม วิถีชีวิตครับ หาเช้ากินค่ำพี่น้อง ไปเบิ่งกันครับว่าเฮาได้หยัง เฮ้ย หยังนั่นน่ะ
เขาเอิ้นว่าขี้กระบอง ขี้ยักษ์
ขี้กระบอง เก็บไว้ขี้กระบอง ไปเบิ่งกันครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ออกมาแล้วครับพี่น้อง ออกมา ออกมาข้างๆ ป่าครับผม อู้ หม่องนี้คืองามแท้วะ ฮะ อู้ เป็นลานหินพี่น้อง เป็นลานหินสวยเลยพี่น้อง เป็นลานหิน โอ้ อยู่ไสนั่นนี่ ลานหินครับผม โอ้ เพิ่งทะลุออกมาจากป่าครับผม เข้าไปในป่าเมื่อกี้ โอ้ ป่าใหญ่ครับ นี่พี่น้อง โอ้ เห็ดกระด้าง น้องน้ำทิพย์จีบเหล้าขาว บ่เคยหาเห็ดจักเทื่อเลย แต่ว่าขึ้นคือหมานเนี่ย โอ้ แจ๋วครับ